Rezshot พาไปดูเจาะลึก 5 ประเด็นร้อนหลังเกม หงส์คมกริ๊บบุกอัดสปาร์ต้าปรากเละ 1-5 หลังจบยูโรป้าลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรกลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มหรูถล่มสปาร์ต้าปรากชิงความได้เปรียบไปก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมนี้กัน เริ่มที่ประเด็นแรก อัปเดตอาการโกนาเต้ หลังเกมเจอเก้นคล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุที่เขาต้องรีบถอดอีบูโกนาเต้ออกตั้งแต่ 5 นาทีแรกของครึ่งหลังว่า ตัวนักเตะบอกว่าเขาโอเค แต่ถ้าเล่นต่อแล้วต้อง sprint อีกสักครั้งหนึ่ง มันก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ เพราะงั้นผมเลยต้องรีบเปลี่ยนเพื่อ save เขาไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยเช็คกันแบบละเอียดอีกทีว่าเขามีบุบสลายตรงไหนบ้างไหม แบบนี้คงเบาใจได้บ้างว่าอีบูยังมีโอกาสที่จะเล่นวันอาทิตย์นี้ ไม่ใช่ควอนซ่าไม่เก่งนะ แต่เมื่อคุณต้องเจอกับกองหน้าระดับฮาแลนด์ที่ทั้งแข็งและหาพื้นที่ดี บวกกับหน้าที่ซึ่งต้องคอยซ้อนแบ็ครับมือปีกผิวๆ การมีตัวประสบการณ์ เหลี่ยมบอลโอเค แถมเร็วอย่างโกนาเต้ มันก็น่าอุ่นใจกว่า ประเด็นที่ 2 บอลสนุกคุ้มอดนอน นี่คือแมตช์ที่ถ้าตื่นมาดูแค่ผลสกอร์ ก็คงคิดว่าเราเป็นฝ่ายพับสนามลุยใส่อยู่ข้างเดียว แต่ใครดูจะรู้เลยว่ามันคนละเรื่อง เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนดูมวย entertain ที่แลกกันตลอด ค่าทีเองที อยู่ที่ว่าใครคมกว่าก็ส่งอีกฝ่ายลงไปน็อกได้ ซึ่งวันนี้เป็นลิเวอร์พูลที่ออกหมัดเข้าเป้าทุกดอก ในขณะที่เจ้าบ้านอาวุธเยอะก็จริง แต่ติดการ์ดหมด มันก็เลยออกมาขาดลอยอย่างที่เห็น ประเด็นที่ 3 ลูกหมีองค์ลง ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจขึ้นเรื่อยๆสำหรับคีวินเคเลเฮอร์ที่เซฟอุตลุดช่วยทีมไว้ได้หลายครั้งหลายคราทำให้ในช่วง 20 นาทีแรกที่ปรากำลังคึกลิเวอร์พูลไม่โดนแซงนำ ก่อนที่หลังจากเจ้าบ้านยิงจนท้อแล้ว เราจะมาได้ 2 ประตูของนูนเยส ปิดครึ่งแรกด้วยการชิงความได้เปรียบแบบมโหฬารและปิด job pre-order ตั๋วรอบก่อนรองไว้รอได้เลย ประเด็นที่ 4 บังโม comeback ช่วง 20 นาทีสุดท้ายตามแผนที่คล็อปป์จะส่งโมซาลาห์ลงมาเรียก match fitness ซึ่งก็ยังดูมีจังหวะสมกึกสมกักอยู่บ้าง แต่ด้วยความ world class ก็ทำเอาเจ้าตัวเกือบมีชื่อบน scoreboard เหมือนกันถ้าไม่โดน VAR ลิบไปซะก่อน ว่าแต่มันล้ำจังไดหว่า ไม่ตีเส้นให้ดูซะด้วย ประเด็นสุดท้าย ดาวินประตูพัน ใครจะเรียกเบี้ยว หรือจะล้ออะไรก็เชิญ เพราะวันนี้บักหนุนเป็น Perfect Striker สุดๆ ดูมั่นใจกับทุกก้าวที่วางเท้ายิง ลูกแรกกดสูตรไม้ตาย ปั่นเสียบใต้คานดังสวบ ก่อนที่ดอกสองจะวาดเท้าเต็มวง วอลเล่เข้าไปชนิดที่ว่าใบมีดโกนยังต้องร้องขอชีวิต จารึกชื่อว่าเป็นนักเตะซึ่งทำประตูที่ 1,000 ในการคุมทีมลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปป์ได้อย่างสวยสดงดงาม ในชัยชนะที่ท่วมท้นก็ยังมีอีกคนที่เราต้องให้กำลังใจเขามากหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วยวิเคราะห์กันว่ากักโปจะคืนฟอร์มเก่งได้ยังไง ฝากติดตามด้วยเด้อ และนี่คือ 5 ประเด็นร้อนหลังเกมสปาร์ต้าปาร์คเลกแรก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าเมนด้วยหรือคิดต่างแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ